สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดยายลูกสาวซื้อเค้กมาจัดวันเกิดนะคะ
Á ég að slökkva á tækinu?
เนี่ยโอเค ไหนไหนแอซูบราซิกยะ
มา จอด ดูกล้องก่อน
Nei, það skal slökkva á.
ยายปิดเสียงเป็นบางส่วนนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวจะเปิดเพลงวันเกิดสักนิดนึง ลูกสาวเขาจุดเทียนนะคะ ลูกสาวยายจุดเทียนเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ไปฟังกันนะคะ ไปฟังกันนะคะ เพลงวันเกิดค่ะ เปิดเพลง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณมากมากค่ะ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะคะ
Happy birthday to you.
คิดสิ่งไหนเงินล้าน
Happy birthday to you.
มันจะได้สมความปรารถนาขอให้ลูกรวยๆนะคะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณมากค่ะ
Happy birthday to you.
Jag tror komma fixa.
Happy birthday to you.
Jag ska komma fixa.
Happy birthday, happy birthday.
ใส่หน้ากากข้างหน้าเนี่ย
Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Birthday! Wow!
ขอบคุณค่ะ
I
เป็นบรรยากาศที่กลับมาเมืองไทย มาเจอลูกเจอหลานก็มีความสุขเนาะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ทานอาหารนะคะ ทุกท่านค่ะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ บรรยากาศทานอาหาร ยายต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงในสถานที่คนเยอะมาก <laughs> คนเยอะมากนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศเอาค่ะ ให้ดูภาพบรรยากาศเอานะคะทุกท่านค่ะ ทานข้าวเนี่ยหลานสาว ลูกสาว และก็ลูกเขยนะคะ ทานข้าวด้วยกัน มาทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋าทานข้าวด้วยกัน ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทย วันนี้วันเกิด พาครอบครัวมาทานข้าว <laughs> ลูกเป็นคนขับรถพามา <laughs> <laughs> ร้านอาหาร ตากินอาหารฝรั่ง คนไทยเราก็กินต้มยำ มีแกงส้ม มี ปลากระพงนึ่งมะนาว อะไรอีกจำไม่ได้แล้ว หลายอย่างค่ะ ทุกท่านค่ะ หลายอย่างนะคะ เนาะทางนู้นก็ลูกเขย ลูกเขย แต่เสื้อแดงหลาน หลานสาวยาย <laughs> หลานสาว ลูกสาวดิ <laughs> ลูกสาวใส่เสื้อขาว ลูกสาวกับลูกเขย ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ถ้าจบ ทานข้าวแล้วก็ยายก็จะเดินไปถ่าย บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชื่อร้าน อะไรแม่ปูนี่แหละ จำชื่อไม่ได้อีกเลยชื่อร้าน ยายก็จำชื่อร้านไม่ได้ มันออกมา ก่อนจะเข้าพัทยาเนาะก่อนจะเข้าพัทยา ลูกขับมาตรงนี้เคยมากินอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วตรงเนี้ย3 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ ทุกท่านใคร ชอบบรรยากาศแบบ บ้านๆเราเนาะ อาหารก็อร่อยค่ะ ราคาก็ไม่แพง เขาจัดร้านนี้สวยมากเลยมีรูป ไดโนเสาร์ด้วย รูปไดโนเสาร์เดี๋ยวยายจะพาไปดูรูปไดโนเสาร์นะคะ ตอนนี้ยายกำลังทานข้าว ยายกำลังทานข้าวนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ <laughs> วันนี้ก็ ถึงว่ากลับมาถึง ประเทศไทยก็ได้มีบรรยากาศอยู่ในครอบครัวเนาะ อยู่บรรยากาศกับครอบครัว นานๆกลับมา ปีหนึ่งก็ได้กลับมาครั้ง <laughs> ทานข้าวกัน แบบ หิวอะไรก็ได้กิน หิวอะไรก็ได้กินนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นปลา กระพงนึ่งมะนาวค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาว ตากินไม่ได้ ตากินไอ้สเต็ก ตากินสเต็กหมู ตากินสเต็กหมูนะคะ ทุกท่านค่ะ บรรยากาศ ก็พามาชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยายใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยว ทานข้าวเสร็จยายจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกท่านค่ะ พาไปดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ <laughs> ดงเด้งดงเด้งยายไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะว่ามันมีเสียง เพลงเข้า ยายก็ขอ พาชมบรรยากาศนะคะ ยายจะเดินถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้ดูรอบร้านเขาหนึ่งนะ ก็ไดโนเสาร์นะคะ ทุกท่านค่ะ ไดโนเสาร์ ดูหาง เขาทำได้ยังไง เขาใส่ฐานหรือทำยังไงเนี่ย ก็เท่ากับว่า ดูมันโยกหัว ดงเด้งดงเด้ง โยกหัว ดงเด้งดงเด้งเลย อันนี้ก็ปลานะคะ ปลาเยอะมาก ปลาสวยๆ ปลาสวยๆค่ะ นี่เขาเรียกปลาอะไรนะลืมไปแล้ว ยายก็ลืมชื่อปลา <laughs> โอ้ ยายก็ลืมชื่อปลานะคะ ทั้งปลานี่ดูบ่อยๆ เพื่อนๆเคยถ่ายลงบ่อยๆ ยายก็ลืมชื่อปลา ยายก็ลืมชื่อปลาค่ะ ปลาเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ ดอกไม้แขกก็มี คนต่างชาติ มีคนไทยอยู่เยอะแยะเลย นะคะคุณทุกท่านค่ะ โอ้ยายก็อิ่มตื้อเลยเนี่ยถ่ายดอกไม้ตรงนิดนึง เนี่ยดอกไม้ ดอกไม้เขานะคะ ดอกไม้สวยไหมคะ เนี่ยที่จอดรถเนี่ย ทางขึ้น จอดรถทางขึ้น เดี๋ยวยายลองส่องดูอีกรอบนึงชื่อร้านอะไรเนี่ยจะมองเห็นไหมเนาะ อุ้ยตรงนี้ก็กระต่าย มีทั้งกระต่ายมีทั้ง เป็ดไก่นะคะ บรรยากาศ ในร้าน บรรยากาศในร้านอาหาร คนเยอะมากต้องรอคิว วันนี้วันเป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นวันอาทิตย์ นี่ก็บริเวณ นี่ก็มีต้นมะพร้าว ยายจะถ่ายเอาจุด <laughs> ดูลูกสาว <laughs> ลูกสาวยาย น่ะยายจะถ่ายเอา ไอ้นี่จับภาพไม่ได้ ได้ไม่ชัดเลย ถ่ายเอาชื่อร้านนะมันอยู่สูงมากเลย อยู่สูงมากนะคะ เป็นรูปไดโนเสาร์โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ